ขอเสียงปรบมือ โอ้โหเกลียวกราว เคยหรือไม่ bro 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 แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นน้องรักในวงการยูทูบเบอร์ครับนะฮะ
เหรอ
ไหวนะ
โอ้โห สบาย
สบาย
6 โมง2 วันติด
เลือดเดินยัง
กูไม่เหลือเลือดแล้วกูไม่เหลือเลือดแล้วเชื่อกูเลย
กูพิ้วให้เองวันนี้มึงนั่งซึมๆไปได้อ่ะขอเชิญ แขกรับเชิญของเราครับบี้ THE SKA อัน THE SKA และจีโน่เดอะสกา
เฮ้ยพี่ยาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้สาวตั้งแต่เริ่มเลย
ความคึกของมันได้ contrast กับพี่ยันได้ contrast กับพี่ยัน
ไม่ได้นั่งตึงอ่ะเหมือนมารบกวนเวลา
เอ้า นี่ 6 โมงเช้า2 วัน เมื่อคืนพวกมึงก็ตีสี่
ตีสี่
เฮ้ยมันตีสี่มันยังคึกได้เลย
มันยังวัยรุ่นอยู่
อ๋อ
แต่พี่นี่ยังแบบสติอะไรยังดีอย่าดึงเนี่ยเอ้ย จะดึงอีกแล้ว ดึงทำไมเนี่ย พี่นี่ เขานี่แก่แล้วพี่นี่เมื่อวานพี่ก็เลิกพร้อมเขาแต่ตรงสติอะไรพี่ยังดีอยู่มาก
มึงเอาไม้แขวนเสื้อออกก่อน
อ๋อ
โอ้มันชูแล้ว
ก็ว่า
เมื่อกี้กูไปกูว่า
เคยดูใช่ไหมเคยหรือไม่โบ
เฮ้ยเคยผมเคยดูตอนพี่นิกกี้
เขางูมา
เฮ้ยเฮียอย่าโห ล่าสุดเลย ง่ายๆครับเหมือนที่เคยดูเราจะตั้งคำถามเหมือนทอกันเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆเคยผิวเผินนี่เลยสารภาพด้วยการจิบน้ำหรือถ้าเคยช่ำชองเคยบ่อยเป็นกิจวัตรประจำวันตักน้ำอาบครับเพื่อเป็นการสารภาพ
ครับ ครับผม เปลี่ยนเป็นนอนหรือไม่ไหมเราอะ เหมือนกูเป็นแขกรับเชิญที่มารบกวนเวลาพิธีกรนะตอนนี้
วันนี้เป็นวันแรกเลยที่กูอยากโดนน้ำมากกูอยากโดนน้ำมาก ที่กูเตรียมชุดเครื่องอาบน้ำกูมาด้วยเนี่ย
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับแต่ก่อนเริ่มเพื่อให้คำถามเนี่ยมันดูแบบน่าเชื่อถือเรามีพิธีกรรมมาทีมงานครับ ขอ item ครับขอ item ครับ
จริงจัง
เหมือน
ไม่มีเครื่องจับเท็จอะไรเราไสยศาสตร์เลย
เราบ้านๆเลย
ไสยศาสตร์เนี่ย
น้องอั้นน้องเล็กสุดอันนี้เป็นทูบนะฮะส่วนสองคนนี้เราให้เกียรติเขาเป็นรุ่นพี่
อ่าฮะ
เรา advance ให้อ่ะขอเชิญครับ
อะไรฮะ โอ้โห ระดับองค์พระ
เชิญครับ
โอ้โห พระมันเลยอ่ะ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั้น เป็นเพียงคำเปรียบเปย
จับร่วมกันนะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าได้รับรางวัลร่วมกัน
เสมอเสมอ
ข้าพเจ้า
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 ขอสาบานว่า
ขอสาบานว่า
จะไม่โกหก
จะไม่โกหก
จะพูดแต่ความจริง
จะพูดแต่ความจริง
สาธุ
สาธุ
โอเคเรียบร้อยการสาบานเสร็จสิ้นครับจับพระไปแล้วนะครับจุดธูปไปแล้วนะฮะจากนี้โกหกไม่ได้แล้วนะครับ
นิ้วพวกมึงล็อก
เฮ้ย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  คำถามแรกครับเคยหรือไม่ เคยเป็นกับคำกล่าวที่ว่าเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าแฟชั่น ถ้าเคยผิวเผินนะครับก็จิบนะครับแต่ว่าเสียเงินหลักหมื่นไปกับแฟชั่นบ่อยครับอาบครับผมหมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าแฟชั่น
แน่นอนอยู่แล้วอุ้ย อันนี้ก็
Surprise motherfucker
กับแฟชั่นเหรอ
เฮ้ยอันนี้คือเคย
กูอยากอาบกูอยากอาบ
What the hell
เอาเหรอ
ผมนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ของพี่ก็ครั้งสองครั้ง
นิดหน่อย
ผมไม่มีเงินเก็บก็เพราะอะไรแบบนี้แหละ
แพงสุดอะ
ผมไปสุดที่ประมาณ 40,000
40,000อะไรวะ
เป็นรองเท้า
รองเท้า
ไม่บอกคู่ไหนเดี๋ยวรู้
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
คนคุมบัญชีรู้ไง
เฮ้ยสาเบาๆที่คุยกับน้องอยู่ โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยบ่อย
อาศัยของเขา
ยืม
ส่งต่อ
เขาส่งต่อ
แต่เราไม่ค่อยหมดกับแฟชั่นนี่หมดกับอะไรหรือเราไอ้นี่เปล่าเราหมดไปกับแฟชั่นแบบแฟชั่นไอแลนด์แบบพาหญิงไป
เข้าคำถามต่อไปเลยอยากล้างเลยอยากล้างเลย
เอ้ยคุยเรื่องแฟชั่นต่อดีกว่าพี่ว่าพี่สนใจเรื่องนี้ อันนี้คุยได้ยาวเลยว่าถ้าเรื่องแฟชั่นรองเท้าอ่ะซื้อบ้างไหม
ซื้อผมซื้อแล้วแบบบางทีรองเท้าที่ผมซื้อเป็นบางทีรองเท้ากอล์ฟบ้าง
เฮ้ยมันน่าจะยาวเราเข้าไปคุยกันได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
กูแสบตาแล้ว
คำถามต่อไปครับ
ครับผม
เคยหรือไม่ เคยแกล้งลูกน้อง ถ้ามาแกล้งเขาหนักจนน้องร้องไห้ก็อาบครับ
โอ้โห มันก็
มันจ้าซะเหลือเกิน
เรื่องปกติ มันเหมือนเรื่องปกติวะ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
เฮ้ยมันเป็นลูกน้อง คนที่แน่นอนอยู่แล้ว เคยแกล้งอะไร
ของผมจะเป็นทั้งแกล้งและโดนแกล้งสลับกันไปล่าสุดมันก็แบบผมไปเกาหลีแม่งแอบเข้าบ้านผมแล้ว
เข้าไปเลย
เอาเสื้อผ้าเอากระสอบแล้วขาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
กระสอบ200 กว่าตัวแม่เยอะ
5,000ไอ้แต่ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มเลย
ยีนนี่ชอบแกล้งที่ผมเห็นเรื่อยๆนะชอบตดอัดคนนะอัดคนนะ แม่ต้องถามนู่นน่ะผู้จัดการเขาน่ะ
โดนบ่อยนะ
เดินมาปุ๊บก็แบบกบร้อง
กบร้องเสียงไง
ตดแล้ว
กบก็นั่งคางคกแล้วของพี่มันมีน้องคนหนึ่งน้องชาลีมันเป็นคนที่แบบชอบขโมยเบียร์กลับบ้าน เวลาชวนมันกินอ่ะมันจะชอบ act แบบพี่ยังไม่เสร็จงานเลยยังไม่กินพอมันกลับแม่งขโมยเบียร์กลับแล้วบางทีพี่ยัดนั่งกินอยู่เงี้ยเฮ้ยเบียร์หายไปไหนขวดหนึ่งวะไอลีเอาไปแล้วแล้วมันก็ทำเงี้ยทุกครั้งชอบขโมยเบียร์กลับพี่ก็เลยแบบสร้างเบียร์ให้มันเลย
เสร็จกูแน่
ก็เปิดเบียร์แล้วก็บีบน้ำปลา
ตายเพื่ออะไร
แล้วก็ปิดฝาแน่นๆแล้วก็ใส่ไปในตู้เย็นนั่งกินกันก็รอแม่งออกมาแล้วพี่ผมกลับแล้วนะพี่ โอเคเอ้ยเว้ยเลยโชคดีน้องอะไรอย่างงี้ ได้ยินเสียงถุงพลาสติกกรอบแกรบกรอบแกรบแม่งเอาเบียร์ใส่ปุ๊บแม่งบังผ่านไปประมาณตี 2ไลน์กลุ่มเด้งเลยโอ้ยโคตรเค็มเลยใครวะ เอาน้ำปลาใส่เบียร์
แต่พี่ก็ยังเลี้ยงโจรไว้อยู่
ใช่ ปัจจุบันมันก็ยังหยิบเรื่อยๆคำถามต่อไปครับครับเคยหรือไม่ เคยแอบนินทาพี่บี้
โอ้ my god
มากอา
โอ้โหเอาช่วงถังไหมครับ
นี่นะฮะก็ดูนะว่า อันนี้ก็เป็นดูกันเลยนะฮะว่าน้องๆเขาเคารพพี่บี้ขนาดไหนนะ
นินทาเรื่องดีๆ
แหมมึง safe หรือเปล่า
มีด้วยความที่แบบเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ถ่ายรายการเที่ยวไหมครับไปต่างประเทศ
จีโน่คิดจะผลักพี่บี้ตกเครื่องบิน
ไปหา
เทปนะ
ปุ่มเปิดประตูเครื่องบินไม่เจอ
ทำไม่สำเร็จ
ตายทั้งลำไม่สัตว์ไม่สัตว์ไม่สัตว์ไอ้สัตว์ไม่ตายแค่บี้ตายทั้งลำ
อุ้ยเป็นการนินทาเขาเรียกว่าอะไรเป็นการแซวเขาจะชอบบางทีกินมุมมามันกินเลอะเทอะมันก็มีปาร์ตี้ hang out อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเมาก็จะแบบ
何お前はもう死んでいる。
พอเขาเมา
นี่มันชัดๆนี่พูดเป็นชัดๆนี่เดี๋ยวเขาคิดไปเรื่อย
พอเขาเมาเขาก็จะน่ารักขึ้น
น่ารักกับผู้ชาย
ครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
No God please no
จับพระแล้วนะเฮ้ย
สุภาพครับ
เป็นคนสุภาพ
เป็นคน nice
ใช่ใช่
เข้าถึง
เข้าไปทั้งลำไหม เข้าไปทั้งคำพูดไหม
ตาเป็นประกาย
คำถามต่อไปครับ เคยหรือไม่ เคยโดนคนอื่นทักว่าฟันห่าง
อุ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันโอ้โหชัดเจนนะ
เฮ้ยอันนี้อาบน้ำให้ตื่นนะเนี่ยใช่ไหม
มึงเห็นจริงๆเหรอ
แล้วก่อนฟันห่างเลยอันนี้ตัว
ไอ้นี่ตัวแซวเหรอ
เมื่อก่อนจะมีแบบการเขียนเพลงแปลงอะไรอย่างเงี้ยปกติเลซี่ล็อกซี่เขาจะมี wording ของเขา
มี word warm light
warm light
และอันเนี้ย
ไอ้ฟันห่างไอ้ฟันห่างอยู่ในตู้เพลง
รู้เองกลาง warm light ไอ้ฟันห่าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ทำมาแล้ว
จัดฟันแล้วจัดฟันแล้ว
จัดจะสวยเลยไอ้สัส ดูกูเลย ไปหาหมอหมอบอกไม่มีเหล็ก
อันนี้ก็ทำมา
มึงจะเล่นมันไหม
มันเนี่ยมัน นั่งเขินแล้วเนี่ย
มันดัดฟันแล้ว
จัดแล้ว
มีเบอร์อยู่ไหม คำถามต่อไปครับเคยหรือไม่ เคย กลัวแฟน กลัวแค่แบบเอ้ยเป็นพิธีนิดๆหน่อยๆไม่อยากมีปัญหาก็จิบครับแต่ว่าถ้าแบบกลัวหนักเลยแฟนดูอยู่ด้วยถ้าเราจิบก็กลับไปอาจจะโดนได้ก็สารภาพด้วยการอาบครับผม
อันนี้ตัวต้องอาบถังอ่ะ
Why are you running?
นั่นคือที่สุดของการกลัว
เนี่ยนะไอ้อันนะ
ที่สุดเลย
ที่สุดแล้วผมไม่เคยเจอ
แค่จิบเอา
เฮ้ยจีโน่มึงแน่ใจนะ
เกรง
ใจขนาดไหน
เกรงใจ
ยังไง
มาก
ขนาดหันได้เหรอ
เอาดีๆมึงเอาดี
ๆกูจะแอคสักหน่อยสัตว์
มีไหมมีเหตุการณ์เล่าให้ฟังไหมเห็นบอกรู้ตัวมากเลย
ก็เรื่องผู้หญิงแหละครับ
เรื่องผู้หญิง
ก็ยอมรับอ่ะ
สุภาลัยไหมสุภาลัย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะสุภาลัย
คุณไประบุไหม
มันชื่อเหมือนหมู่บ้าน
ได้ไหมได้ไหมไอ้สุภาลัยวอลลิงตัน
Nice.
ไม่ควรเลยไม่ควรเลย มันมีช่วงหนึ่งผมก็4 ทุ่มก็บอกแฟนนอน
4 ทุ่มนอน
แฟนก็ปล่อยโอเคฝันดีนู่นนี่นั่นปกติทั่วไปตอนนั้นแฟนอยู่ใต้ผมอยู่กรุงเทพแฟนก็ขึ้นมากรุงเทพก็ดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วใจเราคิดว่าแม่งดูแชทแน่นอนกูลบหมดแล้วไง ดูไม่มีอะไรสักพักลึกซึ้งเข้าไปเจาะ Google Map ตั้งแต่4 ทุ่มถึง7 โมงไปไหนมาประมาณเดือนนึง
แฟนมึงเป็น DSI เนี่ย
ผมไม่คิดว่ามันจะไปขนาดนั้นไง
ประวัติ Google เรากะว่าลบอะไรคีย์แล้วใครจะไปคิด
ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้ว
ชอบตรงที่มันเล่าเรื่องจริงหมดเลยอะ
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสา
ชอบไม่เผื่อไว้ให้เอา
ไม่มันผ่านมาแล้วขอโทษอีกรอบ
ขอโทษได้ไหมล่ะที่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ
ขอโทษเมียนะ
เอาละเขาถามไปไหนแล้วไง
ก็อ้างไปบ้านเพื่อนบ้างล่ะบ้านพี่บี้บ้านพี่จีโน่อะไรอย่างเนี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันขึ้น location นั้นตลอด เขาบอกว่างั้นพาไปหน่อยสิไปที่ไหนนี่ไงมึงขึ้นทุกวันเลยเนี่ยไอ้ตึ๊ดๆเนี่ย
เอ๊ะเหี้ยมีให้ตามรอยด้วย
ไปป่ะแล้วไปป่ะ
ไม่ไปผมไม่ไปผมก็ยอมรับเลย
มอบอ๋อมอบ
ว่าถ้าไปเจอกันมันเกิดการปะทะ
มอบลดโทษกึ่งหนึ่ง ลดโทษกึ่งหนึ่ง
แล้วของพี่ยัดอ่ะ
มาถึงกูเลย แฟนไงอันนี้เมีย
นะ
เกี่ยวไหม
เกี่ยว
ไอเราไม่ได้กลัวหรอกเราไม่อยากมีปัญหา เงินดงเงินเดือนอะไรทุกอย่างให้มันถือหมด ชื่อลงชื่อรถทุกคันที่เป็นชื่อมันหมดชื่อบ้านชื่อลูกก็ไม่ได้กลัวหรอกถ้ากูมีอะไรกูก็นอนข้างถนน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้กลัวขนาดนั้นหรอก
คือถ้าเรียกแล้วไม่หันเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วจับไหล่แล้วมีสะบัดทำไมกูรู้วะ ของพี่ คุยนอนหน่อย
ไปเจอได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น
เกมบ่อย Tinder
<laughs>
แล้วมีทีนึงจะไม่เล่นอีกแล้วนี่ลบโชว์ผ่านไป2 เดือนโหลดมาใหม่ครับ
มันก็เคลียร์ปัญญาอ่อนมากลบโชว์ โคตรดอยเลย
ใครจะไปคิดว่ามันจะสืบขนาดนั้นประวัติการใช้งานแอปว่าใช้แอปเฟซไปกี่ชั่วโมง
ใช้
YouTube ไปกี่ชั่วโมง แม่งโชว์ Tinder ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยใช้ไป7 ชั่วโมง Facebook กูใช้ไปครึ่งชั่วโมงอะ คำถามต่อไปครับเคยหรือไม่ เคยโดนแฟนไล่ออกไปนอนนอกบ้านหรือนอกห้อง
โอ้ยปัจจุบันยังไม่กลับห้องเลยนะ
เรื่องจริงกันอีกแล้ว
คือโดนไล่เหรอ
ไม่น้องมันเบื่อมันชวนไปกินเบียร์อะไรนะก็ไปเป็นเพื่อนแล้วมัน
ไม่เขาไม่กลับห้อง
เหตุการณ์มันยังไงวะ
ไม่มีครับไม่มี
มึงจุดธูปไปแล้วนะ
รายการนี้เรื่องจริงดี
แล้วทำไมโดนไล่อ่ะ
ไม่โดนไล่คือเรื่องต่อจากเรื่องนั้น
แต่กระตึกกระตักเนี่ย
ทะเลาะกันมันก็ไล่ออกเราก็แบบไม่ง้อไงไม่ถึงชั่วโมงโทรหาเลยกูจะเข้าห้องแล้ว
ขอร้องเรา
อยู่ไม่ได้ออกมาแบบจะง้อไงพวกก็ไม่รับสายไม่อะไรเลยก็แบบไม่ถึงปล่อยยาวเป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือน
ครับผม
แล้วไปนอนไหน
นอนห้องน้องฝึกงาน
รู้ว่าชีวิตเราแย่แล้ว
เนี่ยเป็นเดือน
มีอะไรในใจอัดอั้นเนี่ยจะบอกกับคนนู้นไหมมีอะไรแบบ
เอาเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้
อีกสักพักนึงนะกว่ากูจะออน
ชอบเดียวดีวันเดียวดี ไม่โกหกเลยไม่โกหกเลย
ดีนะเลียวนะจีโน่ชอบไหม
ชอบมาก
ชอบรายการนี้ไหมทำไมอ่ะ
มันเรื่องจริงดี
ต้องเล่าเรื่องจริงเลยนะ นะงั้นเดี๋ยวคำถามต่อไปเลยเคยหรือไม่ เคยอกหักร้องไห้กลางหิมะ เห็นบอกชอบไหมเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยยังไงวะ
ช่วงสมัยเรียนเราก็แบบเพิ่งคบกับคนคนหนึ่งพาเขาไปทำวีซ่าจะไปอเมริกาด้วยการเพราะบ้านญาติเราอยู่ที่นู่น
แล้วไปชีวิตแล้ววาดฝันไว้
ช่วงหน้าหนาวพอดีอะไรอย่างเงี้ยไป4 เดือนเริ่มโทรไปไม่ค่อยรับเราโทรกลับมาเริ่มไม่ค่อยรับแล้วก็ถามว่าเปลี่ยนไปปะเนี่ย แล้วก็ใช่มีคนอื่นเหรอ ใช่
เฮีย
ถามอะไรก็ใช่
เป็นอับดุลไหมเนี่ย
ถามอะไรก็ใช่ ตอนนั้นคือมันชาไปหมดเลย
ชาเลยมันอยู่หน้าหิมะ
หนาวขนาดนั้นแล้วแบบใส่เป็นเสื้อกล้ามมันไม่รู้สึกอะไรเลยใช่แล้วเราก็เดินออกมานอกบ้านใส่รองเท้าแตะจำได้ตอนนั้นใส่ช้างดาวเดินไปบอกกับพี่สาวเขาไม่มาแล้วนะครับแล้วก็ร้องไห้โบกเลยแล้วแบบ
เศร้ากลางหิมะ
เฮ้ยแล้วผมถึงขั้นนี้เนี่ยนะออกไปนั่งคนเดียวแล้วก็อัดคลิปวิดีโอไว้เมื่อไหร่ที่มึงแข็งแรงอ่ะ มึงจะกลับมาดูคลิปนี้อีกแล้วมึงมาดูสภาพตัวเองตอนนี้
โอ้ย
แต่ผม format หายไปไหนก็ไม่รู้
อ้าว
เลยอดดูตัวเองเลย
คำถามต่อไปครับเคยหรือไม่ เคยลองของนอก
ว่ามีถ้าคุณไม่มีอ่ะมันชัดเจนแล้ว
ไปลองไหนให้ดูซ้อม แต่มันเป็นในเรื่องของผมใช้คำว่าเคยลองศึกษาลองศึกษา
ลองศึกษา
ลองศึกษาในที่นี้
ฉลาดพ่อพูดอย่างนี้
ลองศึกษาจากประสบการณ์ของเพื่อนพี่น้อง
ไม่น่าเชื่อ
ที่แบบเวลาเขาไปมาเฮ้ยมันเป็นยังไงมีแหล่งนี้แหล่งนั้นนู่นนี่นั่นเราก็จะแบบมีความรู้อยู่บ้างว่าถ้าไปที่ญี่ปุ่นก็คาบุกิโจไปนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราพูดคุยไปถาม
แล้วเราไปบ้างไหม
ไปเดินดูว่าแบบจริงอย่างที่เขาบอกไหม
ผมน้อย
Stop it. Get some help.
เนาะ ไม่ใช่ว่าไม่นะ
ดูดิเขาจะเอาน้ำราดหัวไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เราไปเนี่ยกลางวันไปดูอาหาร
ครับ
ก็คือดูสรีระ
สรีระของสถาปัตยกรรม
ร่างกาย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
อ๋อร่างกาย
คน
ศึกษาว่า
ศิลปะวัฒนธรรม
ศึกษาอนาโตมี
อ๋ออนาโตมีโครโมโซมของ
ใช่ใช่
ชนชาตินั้น
สรุปก็คือพวกมันไปมาเนี่ย
น้อย คำถามสุดท้ายครับ เคยหรือไม่ เคยเลี้ยงบะหมี่ลูกน้อง
งั้นคำถามนี้ตัดผมได้เลยนะผมไม่มีลูกน้องนะ
เอาผมไม่ใช่ลูกน้องแสดงว่าเคยถูกเลี้ยง
ไม่ใช่
เนี่ยไอ้พวก
ผมไม่มีลูกน้องผมก็เลยไม่ต้องตอบอะไรไง
ผมมันระดับหัวจ่ายอยู่
ที่กี่ขันนี่
ไม่ support เพื่อให้น้องมีความสุข
เขาเรียกว่างบสัมมนา
อันนี้นโยบายเดียวกันกับพรรคเรา
เดี๋ยว
ด้วยเฮียนานแล้ว อะไรตอนเฟสเฟ่
อ๋อ
งบสัมมนา
อย่างล่าสุดไปเวียดนาม โอ้โหขึ้นชื่อว่าเวียดนามก็ขาวๆสวยหมวยหมวยแบบ
บึบบับบึบบับ
บึบ
บับนะ
เฮ้ยอย่าไปดันเยอะกูกำลังขอเมียไปเวียดนาม
มึงไปเลยมึงเข้าไปลุยแล้วมึงมาบอกกูด้วยนะ ทุกอย่างได้จัดการให้หมดเราก็อยู่ห้องข้างๆมันไง
เฮ้ยพูดอะไรอยู่ห้องข้างๆ ห้องข้าง
ที่มันเป็นห้องนั่งรอพอน้องมันออกมาเรามีความสุขนะที่แบบน้องมันก็มีความสุขเหมือนแบบเราก็สำเร็จไปด้วย
เราก็เสร็จไปด้วย
จากการได้ฟังเรื่องของเขา
แล้วพี่สองคนเคยสลับกันจ่ายไหม
เมื่อก่อนเย็บวันนี้อยู่กันเนี่ยจะตั้งกองทุนมาเลยกองทุนกะหรี่เพื่อน้อง
กองทุนกะหรี่เพื่อน้อง
มีแต่อาหารเพื่อน้อง
อย่างกระทั่งคนขับรถตู้เลยนะ
ใช่
ที่เราจ้างมาเป็นฟรีแลนซ์หรือคนอื่นมาได้หมดเลยคุณเอาชื่อใส่โหลเลยเราจับออกมาผู้โชคดีคัดชื่อออกคนที่เหลือ2คนสุดท้ายจะได้ไป
เฮ้ยผมชอบ culture นี้
พอเสร็จแล้วกลับมาต้องมาเล่าให้ฟังบางทีพวกเราจับไปเงี้ยโอ้โหไอ้คนโดนชื่อออกนะ ทำไมชื่อกูออกทำไมชื่อกูออกอะไรเงี้ยสามารถใส่ชื่อคืนกลับเข้าไปได้แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปเป็นรอบๆเอาใส่ไว้ตรงกลางชื่อกลับ
เข้าไป ก็มีสิทธิ์ได้รางวัลที่1นะ
โอ้โหเชื่อไหม อยู่ดีๆตรงนั้นเงินเป็นหมื่น
เงินเป็นหมื่น
เงินแม่งวางอยู่เป็นหมื่น
เคยจ่ายให้จีโน่ไหม
วันนี้จะแย่งกันจ่ายมากกว่า
ผมไม่อยากเล่าให้ฟัง
ไปฝนตกแล้วเดี๋ยวไม้เปียก
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสามมากนะครับ เดี๋ยวเรามี collab กันนะ ฝนมาแล้วก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผม
เดี๋ยว
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town.